สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมอมแมมนิดนึงเนื่องจากว่าแต่ละวันที่ผ่านมาค่อนข้างจะมีหลายอย่างให้ทำนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้ว่างก็เลยว่าเออจะมาดูแลตัวเองกันหน่อยโดยการแต่งหน้าบ้างเพราะว่าอยู่บ้านนะไม่ค่อยได้แต่งเลยทุกคนเพราะว่าช่วงนี้คือพาแมวไปหาหมอก็คือพาด็อกไปทำหมันแล้วคือก่อนทำหมันคือนางได้ไปตรวจเลือดมาก็แบบเลือดผิดปกติด้วยเอยอะไรเอยก็ต้องป้อนยากันไปก่อนหนึ่งอาทิตย์แต่เนี่ยคือเพิ่งไปทำหมันมานะคะก็จะแบบเสียงดังหน่อยๆเพราะว่าด็อบยังอยู่ในห้อง เออแล้วดูผมฟิล์มดิทุกคนผมร่วง คือแบบอันนี้ก็คือสระผมด้วยนะเมื่อคืนเพราะว่าหัวมันมาหลายวันเออวันนี้ขอดูแลตัวเองหน่อย เนี่ยผมร่วงมากเพราะว่าอะไรตั้งแต่เช้ายังไม่ได้หวี นอนดิ้นไปมาหัวก็พันกันหัวก็พันว่าซั่นผมก็พัน ชึบชึบ คือบางคนบอกว่าฟิล์มผมหนาบ้างผมร่วงบ้างไหมก็อยากจะบอกว่าร่วงจ้ะ คือผมหนาก็ร่วงแต่ว่ามันเป็นการร่วงที่ร่วงแล้วหัวจะไม่ล้านอ่ะ เออ ก็ร่วงนะ ก็ร่วงอยู่อืม อาจจะมีที่แบบว่าเออพูดไม่ชัดบ้างอะไรบ้างเพราะว่าใส่รีเทนเนอร์ทุกคนเมื่อคืนไม่ได้ใส่วันนี้ก็เลยต้องใส่ตอนเช้า อ่ะติดกิฟก่อน คือ หลายสิ่งหลายอย่างมาก อ่ะเรียบร้อย น้ำตบไม่หมดสักทีใช้มากี่เดือนแล้วเนี่ย คือมันยังเหลือแบบเยอะอยู่อะหรือฉันใช้น้อยวะ ก็ไม่ปะ อืม แล้วคือช่วงนี้เหมือนประจำเดือนจะมาอีกแล้ว เออสิวขึ้น แต่มันเป็นสิวแบบตรงคางอะทุกคนเป็นผดเล็กๆน้อยๆส่วนตรงหน้าผากก็มีแบบจุดสองจุดแล้วก็ตรงนี้เป็นรอยที่แบบดรอปข่วนหน้าอืมแต่ว่าแผลใกล้หายแล้วแหละ อ่าประมาณนี้ แล้วมีใครสังเกตไหมว่ามีอะไรเปลี่ยนไป ใช่ค่ะทุกคลิปเล็บเราเปลี่ยนตลอด คือเปลี่ยนบ่อยเหมือนซื้อเล็บปลอมมาติดแต่เปล่าค่ะ ทำใหม่ทุกรอบ อ่ะเดี๋ยวใช้ cushion ของ Clio อันนี้คือเป็นตัวของแถมอะทุกคนที่ฟิล์มอะได้มาตอนไปซื้อ palette มันเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เอ็น นะคะ นี่บอกเลยว่าเพิ่งเอามาลองใช้ได้ประมาณสองครั้งแล้วแบบติดใจ เออขอมองกระจกฝั่งนี้ด้วยมองนี่ด้วยมองทุกอย่างที่มีให้มองแล้วก็เดี๋ยวจะหันหลังไปมองกระจกด้านหลังด้วย <laughs> กระจกมันเยอะแยะไปหมด แล้วคือ <laughs> พับมันจิ๋วอะเนี่ยดูสีดิ เฮ้ยสีมันสวย สิวขึ้นเยอะก็จริงแต่ ลงไม่เยอะเหมือนเดิม เออ โบโบ คือรู้สึกว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยมี energy ทุกคน ฟิล์มก็เลยแบบ เออ แต่งหน้าหน่อย เผื่อจะรู้สึกแบบฮึกเหิม เพราะว่าช่วงนี้ก็คือ มีทำเล็บลูกค้า ดูแลแมวใช่ไหม ซักผ้าทำความสะอาด นู่นนี่นั่นเก็บบงเก็บบ้าน คือมันหลายสิ่งหลายอย่างแล้วมันก็เหนื่อย อืม คือฟิล์มก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะหรอก แต่ว่ามันทำทุกวันอะ มันก็เลยแบบอึดๆนะ อืม หน้าขาวครึ่งหน้า <laughs> เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยได้ใช้กันแดด กระเต็มหน้า ช่วยด้วย หนูเปล่าเขียนกระนะคะ มันคือกระธรรมชาติที่ไม่ได้อยากให้มันมี <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วคือความมันเล็กอะหน้าก็ใหญ่ มันจะเกี่ยงไงหมดอะ อืม อืม เกี่ยงไงหมดคะ อืม เนี่ยสิวมันแบบแดงๆ แต่ว่าเราจะแบบไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์หรืออะไรมากลบเพิ่มนะ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น ประมาณนี้ทุกคน อืม คลีโอ ต่อไปแป้ง แป้งใช้อันนี้ คือ บางคนอาจจะแบบ เฮ้ย มันไม่มีขายแล้ว ไปหามาจากไหน อยากจะบอกว่าซื้อเก็บไว้ เออ แล้วก็เพิ่งเอาออกมาใช้ฟิล์มใช้ เอ็น ยี่สิบสาม นะทุกคน มันชื่อแบรนด์อะไร อีกลิป อีจิป อะไรสักอย่าง อืม แล้วอยากจะบอกว่าใหม่มาก เพราะว่าเพิ่งใช้ได้ประมาณสามวัน ใช้พร้อมกับ cushion Clio ตัวเมื่อกี้แหละ คือเมื่อก่อนอะใช้บ่อยมากตอนแบบมหาลัยปีหนึ่งปีสอง เพราะมันแบบว่ามันไม่ได้แพงมากแล้วก็ มันเติมระหว่างวันอะเออ ฉันโอเคมาก แต่พอมันเลิกผลิตเห็นคนเขาก็ย้ายไปแบบด็อกเตอร์พงด็อกเตอร์ป๋องด็อกเตอร์อะไรนะ เออ ที่ตลับมันเป็นแบบกลมๆแบบเนี้ย เออ เห็นว่าใช้ดีเหมือนกัน ราคาก็พอๆกัน คลิปนี้หน้าลอยไม่ต้องตกใจ อ่ะ ต่อไป ใช้ palette อะไรดี อืม ระหว่างโรแมนต์กับ Clio คือไอ cushion อันเมื่อกี้ของ Clio ก็คือซื้ออันเนี้ย แล้วมันแถม เออ ฉันก็เลยแบบ <laughs> โดนแน่ เสร็จฉัน คือจำไม่ได้ว่าซื้อกับฟิลด้วยหรือเปล่า แล้วมันก็ได้ของแถม แต่เหมือนจะไม่นะ อ่า คือ แป้งอยู่ไหน เราก็จะใช้สีน้ำตาลอ่อนทุกคนน้ำตาลอ่ะ อ่า เปลือกตา ทุบทุบทุบอีกข้าง คือคลิปนี้เน้นแบบบ่นไปเรื่อยคือ หาเพื่อนคุยด้วย เออ ประมาณนี้ แล้วก็แล้วก็ชมพูนี้ปึ๊บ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  กลางตา ชึบกลางแบบใดวะ อืม เอ้ยประมาณนี้แล้วก็ปิดค่ะไม่ใช่แล้ว แล้วก็แล้วก็ glitter ของ โอ ดี บี โอ นะคะศูนย์หนึ่ง เอ้ยจาก คี โอ เมื่อกี้ศูนย์สองนะ <laughs> ลืมบอกอาจะมาใช้ glitter อันนี้อันกลาง ค่อนข้างที่จะเม็ดใหญ่แล้วมันเหมือน glitter ทาเล็บมาก คือพี่ฟอร์ดกลับมาจากทำงานเห็นตาฉันก็คือตกใจสะพรึงตีลังกาสามตลบแบบ <gasps> นี่เปลือกตาเหรอ <laughs> เฮ้ยไม่เคยใช้อ่ะดูดิ โอ้ดูดิ เฮ้ยอ๋อแต่ว่ามันมันอยู่ต่ำไปปะมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็น อ่ะเกลี่ยๆมันหน่อยแต่เหมือนเอา glitter ที่เล็บมาติดแต่มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคนเพราะว่าฉันเป็นคนตาโตแล้วแบบ ทาช่วงตรงนี้ไปอ่ะมันก็จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าลืมตามาก็บังหมดแหละ เว้ยเว้ย เสียงพี่ดอปทุกคนดอปกับจิ๋ว <laughs> อันหนึ่ง อ่า อืม คือดอปไปไหนอะ คือแบบอารมณ์แบบสู้ไม่ชนะก็หนีให้มันจบจบ เฮ้ย คือ มองไม่เห็น หากระจกก่อน อะไรก็ได้ที่มีกระจกโอ้ เฮ้ย รู้สึกว่าช่วงนี้คิ้วรกมากขนาดแบบทั้งกันทั้งถอดแล้วนะ คือคิ้วก็ยังดูรกอะเหมือนป่าดงดิบ แล้วรู้สึกว่าเขียนไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันรกอะทุกคน อืม หรือเป็นเพราะว่าไม่ค่อยแต่งหน้าก็เลยแบบไม่ชินกับคิ้วตัวเองหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เกี่ยวหรอก มั้ง เออ เฮ้ยจุ๊บอืม ประมาณนี้ <laughs> ดาขนตา ทึบ แต่วันนี้ใช้ที่ดัดของ โฟร์ ยู ทู ทุกคนแล้วมันจะมีสีดำๆที่แบบแบ่งเป็นช่อขนตา อืม เพราะว่าพอเราอยู่แบบบ้านเป็นหลังเราก็ไม่ได้ใช้แบบจากในกระเป๋าเครื่องสำอาง ก็เลยจะแบบเป็นประมาณนี้ อืม ปัดไปเลย จะไม่กรีดอายไลเนอร์วันนี้ เพราะว่าแต่งเบาๆ หรือเปล่า เฮ้ย แต่หน้าขาวมากนะ ทั้งในกระจกที่มองและในกล้อง <laughs> อ่ะ จะมาใช้ blush on ตัวนี้แล้วก็วันนี้อาจจะแบบไม่ได้ contour หน้า contour จมูกสิหน้าอะไรไม่เคย contour หน้า <laughs> contour แต่จมูก อ่า ชูคืออันนี้เป็นตลับใหม่แล้วนะทุกคนแต่คนคิดว่าเฮ้ยตลับเก่าใช้นานจังหมดอายุยังเนี่ยซื้อตลับใหม่ทุกคนรุ่นนี้มันยังมีผลิตอยู่ ตลับใหม่ที่แปลว่าเห็นข้างหลังอะเอออันเก่าสติกเกอร์มันหายไปแล้ว อืม ชมพูมาก ชมพูติดพับไปหมดแต่ไม่ติดหน้า ตาโตบลิงบลิงคือหน้าดูไม่มอมเหมือนต้นคลิปแล้ว แล้วก็ อืม ใช้ลิปของฟรีมันอ่านอย่างนี้ปะเบอร์ เอ็น ดี ศูนย์สี่ ใช่ไหมไม่รู้เพื่อนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด กิบกิบซื้อให้ แค่นั้น แล้วแบบว่ามันต้องใช้กับ อันเนี้ย มันเป็นเหมือนไอ้นี่เลย ที่ขัดผงเล็บอะ <laughs> แต่คือมันก็เป็นเนื้อดึงๆเงี้ยเหมือนกันทุกคน อ่าอันนี้ แต้มเข้าไป อืมปากแห้งมาก อืม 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 ก็สวยนะ แต่รู้สึกว่าใช้ไม่บ่อยเพราะว่า มันต้องมีแปรงไปด้วยไงเพราะว่าฟิล์มมันเล็บยาวใช่ปะจุ่มลงไปเละค่ะไม่ได้ แต่ทำไมมันสวยขนาดนี้มันโซะมาก อะชุบ มันน่ารักอะ อ่ะอุ้ยเช็ดเช็ดหน่อยเช็ดกับมือ เออชุบ แต่รู้สึกว่าแบบ หน้าเหมือนขาดอะไรสักอย่าง แต่ก็แต่งครบแล้วเพราะเราบอกว่าเราจะไม่ contour จมูก มันขาดอะไร มันขาดอะไร แล้วก็บอกว่าจะไม่กรีดอายไลเนอร์คือหน้าเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยอุ้ยทุกคนแต่ว่า โดยรวมก็สวยนะ เออประมาณนี้แหละ แต่งให้แบบว่ามีกระจิตกระใจในการทำนู่นทำนี่เพราะว่าแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวฟิล์มจะไปเก็บผ้าเพราะว่าอบไว้แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้เดี๋ยวต้องเอาไปใส่ไม้แขวนเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนใช่ปะคือมันก็มีวันที่แบบฝนตกแล้วก็ไม่ตกแต่ว่าหลักๆแถวบ้านฟิล์มคือตกมากกว่าไม่ตกอ่ะเออคือตอนเช้าแดดเปรี้ยงสายๆคือบึ้มบึ้มบึ้ม เออก็เลยแบบรู้สึกดีที่เครื่องซักผ้าตัวเองมันอบได้ไม่งั้นก็คือ ไม่ต้องตากกันละผ้า ส่วนผมวันนี้ก็คือจะไม่ได้ทำอะไรมากมายเพราะว่ามีความคิดที่จะแบบ มัดแล้วก็หนีบไปเลยเพราะว่าจะไปเป็นแม่บ้านต่อ เออประมาณนี้ ช่วงนี้ก็คือชอบน้องฮังเกียวดงมากทุกคนคือ ฉันซื้อกิฟฮัง หนังยางหวีมีตุ๊กตาด้วยครบรอบสี่สิบปีตัวเบลเลอร์คือใครติดตาม ไอ จี ก็คือจะเห็นว่าแบบ ฟิล์มลง story ไปแล้วแล้วมันก็กิฟมีกิฟอย่างอื่นอีกอะไรเงี้ยที่ไปซื้อๆมา เออ แบบกิฟมันเยอะมาก เฮ้ยประมาณนี้แหละทุกคน เสริม energy ให้กับตัวเองในการแต่งหน้านะคะก็ประมาณนี้ช่วงนี้ก็พยายามอยากจะอัปเดตชีวิตแต่ มอมไปหมดเลยถ้าฟังจากต้นคลิป เออค่อนข้างที่จะมอมแต่ก็ บูสต์ตัวเองกลับมาได้อยู่นะคะเช่นวันนี้ก็มีแรงในการแต่งหน้าตอนเช้าแต่งตัวโดยการใส่เสื้อขอบสีฟ้ากับกางเกงผมทอง ชิลๆแต่ทุกคนอาจจะไม่เห็นท่อนล่างแต่ว่าพูดให้ฟังไงเผื่อจะนึกภาพออกว่าแบบเออวันนี้ก็แต่งตัวแบบอยู่บ้านแต่ว่าก็แบบดูมีอะไรคุมโทนแต่งนงแต่งหน้าแล้วก็ ไปรีดผ้า <laughs> ก็ประมาณนี้แหละทุกคนช่วงนี้ก็ถ้าใครอยากให้ฟิล์มมาอัปเดตอะไรหรือว่าถ่ายคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะส่วนวันนี้จริงๆคือถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นว่าฟิล์มอะ ใช้เครื่องสำอาง แปลกใหม่กว่าเดิมเออมีใช้อย่างอื่นเพิ่มเติมมากขึ้นก็ถ้าใครรู้ก็ดีใจด้วยเก่งมากค่ะว่าฟิล์มเปลี่ยนเครื่องสำอางอีกแล้วเออแต่ก็ถ้าใครไม่สังเกตก็ไม่เป็นไรเพราะเครื่องสำอางฟิล์มมันเยอะใช้ไม่ทันก็วันนี้ก็คือมาลองเปลี่ยนเครื่องสำอางที่ใช้แล้วก็มา boost energy ตัวเองในคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเก็บบ้านก่อนบ๊ายบาย